สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาขออภัยด้วยไม่ได้รีวิวด้วยความรวดเร็วนะครับพอดีแบบไม่สบายนิดนึงนะไปหาหมอนิดหน่อยนะครับโอเคมากลับมาครับรีบรีวิวให้ก่อนเลยกำเนิดอสูรโลหิตครับผมการันตี2สกินใน8ครั้งครับเริ่มต้นเล่นแค่5คูปองครับกิจกรรมอยู่ถึง1กรกฎาคมครับผมคุ้นๆว่ามีอะไรอยู่1ถึง1กรกฎาคมแวบๆนะจำไม่ได้ไอ้สกินแพงๆสกินเทล แล้วก็มาพร้อมกรอบนะครับผมกรอบอะไรไม่รู้แหละคือสรุปเลยก็คือสกินใหม่โอเมนนะฮะ White Angst นะครับผมไม่รู้อ่านถูกไหมอ่านยังไงคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับแล้วก็ไปดูแล้วมันเป็นแท็กแบบ limited ส้มแบบแปลกๆครับคือแท็กเนี้ยมันนานๆจะวนมาทีนะครับผมก็ใครที่ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับผมก็จัดได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะครับผมไม่มีสกินเราก็เล่นฮีโร่ปกติได้ครับผมเหมือนกันมีสกินแค่แอคนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมมาอันดับแรกครับมันจะให้เลือกรางวัลซ้ายกับขวาทุกคนเห็นที่ลูกแก้วกับคัมภีร์ไหมจริงๆคือมันจะเป็นสกินที่ไม่มีครับเผอิญว่า ID เนี้ยมันติด top 100มันก็เลยต้องมีทุกสกินอันแน่แอคก่อนนิดนึงครับก็คือเลือก2สกินนี้แหละครับมันจะการันตีออก4ครั้งที่ตรงลูกแก้วนะครับแล้ว6ครั้งออกตรงตัวคัมภีร์20นะครับผมอ่ะก็ตามนั้นคราวนี้มันจะมี random ส่วนลดครับผมเข้าใจว่าจะมี 30-70% นะ30 40 50 60 70อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ขั้นบันไดนะครับผม โอเค ดูแล้วปวดหัวทุกคนมันสุ่มกี่ครั้งไม่รู้แหละ10 11ครั้งนี่แหละประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมทำมาให้เลยก็คือเดี๋ยวผมเปิดตารางแป๊บ ส่วนลดของ 30% นะครับทุกคนจะอยู่ที่ราคาทั้งหมดเนี่ย840นะครับผมโดยประมาณนะ ลด 40% อยู่ที่803นะครับลด 50% 767นะครับลด 60% 730โดยประมาณนะแล้วก็ลดเยอะสุดคือ 70% ครับอยู่ที่693คูปองนะครับผมก็ตรงกับแพ็คร้าน Gor Or For เดี๋ยวขึ้นให้2แพ็คนะครับ 2-3 แพ็คนะประมาณนี้นะก็ แต่ว่ามันได้สกินแถมด้วยคนอย่าลืมว่ามันได้สกินแถม2สกินก็แล้วแต่ครับใครเอาก็เอาพิจารณาดูที่เอฟเฟกต์คลิปนี้แล้วกันนะครับผมแล้ววิธีการเล่นนะครับ ส่วนลดเนี่ยให้กด2ครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับถ้ากดก่อนก็อยาก take ความเสี่ยงก็เอาไปครับแต่ผมจะกด2ครั้งสุดท้ายเกิดได้ก่อนแล้วราคาเต็มก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราโชคดีได้ไม่ต้องไปเสียไอ้ส่วนลดไงนะ โอเคทุกคนไปกันเลย นะครับผมมันมีทั้งหมด11ช่องครับ5 5แล้วตรงกลางอีก1นะครับผม อยากได้ผมอยากได้แบบ ทีเดียวแตกอะไรเงี้ยมีไหมครั้งที่2ครับ มีบ้างไหม เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ครับผม นี่เป็นรูปโปรไฟล์นะครับผม ไป ครั้งที่3ครับ ดูทรงไม่รอดครับผม ลืมด้วยว่าเมื่อกี้ลืมหรือว่ามีเท่าไหร่นะครับ ไม่ ก็คือ 767 แหละ สรุปเลยนะ เดี๋ยวมาสรุปให้ดูอีกทีนึงว่าเท่าไหร่นะครับ ครั้งที่4มันการันตีออกลูกแก้วนะทุกคน ไป ครั้งที่5ต่อครับผม ต้องนับไปด้วยครับ เพราะว่าเราจะใช้ส่วนลดครั้งที่10และ11นะครับผม อีโมจิได้เวลาออกล่า อสูรเลือดนะครับผม ฉันอยากกินเลือด เลือดนะครับผม ผีฟ้าเอ้ย ไปเรื่อยแล้วครับผม ยังไง โอ้ย ตายตายตาย เหลือ4ช่องครับ ยังไม่ต้องใช้ครับ ยังแข็งไว้ แข็งฮึบไว้ นะครับผม เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วทำไมมันเพิ่ง โอ้โห มันไม่ใช่6 มันไม่ใช่4กับ6 มันเป็น8นะ โอ้โห เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่า4ช่องอะไรยังไงเท่าไหร่ 8ช่องอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ เผื่อคนที่ตัดสินใจนะ เดี๋ยวขึ้นให้ตอนสรุปนะครับผม ไปอีกครั้งหนึ่งยังไม่ต้องใช้นะครับ โอเมนบางทีมันได้นะ เผลอๆได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวบิวอีกแล้วครับผม กาลิน่า กาลิน่า โหลโหล test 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 เราอะบิวนายมาหลายรอบแล้วนะเว้ย ถ้านายให้เรารอบนี้แบบคนมันก็จะคิดว่า เฮ้ย มันมีโอกาสได้ไม่เหมานะ แต่ถ้านายไม่ให้อ่ะ ทุกคนก็จะรู้ว่านายล็อก rate แล้วเราก็จะขายของไม่ดีนึกออกปะ นายต้องให้เรานะ ให้เราการตลาดเพื่อน กาลิน่า การตลาดไปเลย ไม่เอาการตลาดเลย ทุกคนเนี่ยเกมดีเกมดีๆอย่างนี้ต้องล็อก rate นะครับผม อย่าไปให้ตังค์มันเยอะ คือใครอยากได้ค่อยซื้อ ไม่อยากได้ผ่านก่อน ผ่านไปเลย รอมันลดราคา อย่าให้ราคาเต็มมันทุกคนนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้ราคาเต็มมันก็มาร้าน Gor Or For ควิกควิกตรงนี้นะครับผม อยู่ที่ประมาณ 586 บาท จนถึง 778 บาทตามดวงของทุกคนนะ ไป เย้ฉันได้โอเมน โอเคนะครับผม จังหวะนี้เดี๋ยวขึ้นราคาที่เสียไป คือขึ้นราคาที่เสียแล้วก็แบบ 50 60 30 40 50 60 แบบ ตรงกลางเนี่ยจะขึ้นว่าเป็นแบบราคาของโอเมนนะครับ ตรงข้างบนนี้จะขึ้นราคาของไอตัว 4 ช่องนะครับ ทางขวาตรงนู้นนะฮะ ขึ้นราคาของตัว 8 ช่องนะ ที่แบบลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปนะฮะ บอกตัวเองตอนตัดต่อไว้ก่อนจะได้รู้ว่าขึ้นอินโฟกราฟิกตรงไหน ยินดีด้วย Gor Or For คุณได้รับ โอเมน White Angst คืออะไรวะ แบบมีตัวอักษร4กันให้ ตัวอักษร เรียงกัน4ตัวให้กูอ่านยังไงครับผม พี่ GM นะ ใครรู้บอกที ใครเก่งภาษาอังกฤษบอกทีครับผม reset ด้วย เอ้า reset ให้เขาหน่อย แล้วก็ให้ลูกแก้วเพื่ออะไร แล้วมา 70% แล้วให้ลูกแก้วนี่ฮาอยู่เหมือนกันนะ อ่ะยังไงผมอยากรู้เหมือนกันรางวัลใหญ่มันเป็นอะไร กี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห 60% เกมดี ยังไงอีกโอ้โหใครจะเอาลูกแก้ว20ลูกนะครับผม reset แล้วกดเพื่อนะครับไป เลอะเทอะจัดนะครับผมนี่แล้วก็มีกล่อง skin สุดคุ้มขออนุญาตไม่กดให้ดูอ่ะดู rate แป๊บนึง 0.16 โอ้โห 1% 0.16 ข้ามอย่าไปแหย่มครับมันจะมาตัดคูปองที่เหลือเศษๆของเราคนที่ทนไม่ได้ก็จะกดไปนะโอเคอันนี้ skin ลิงก็รีวิวกันบ่อยแล้วนะครับผม ไปรับ skin ถาวรก่อนจ้าแล้วมีอะไรเยอะแยะไม่รู้
Destruction is the only path to salvation.
อันนี้คือเปิดตัวเหมือนปกติเหมือน skin ปกติเสวอตจริงปะเนี้ยฮะ โอเคเดี๋ยวไปจัดรูปโปรไฟล์กรอบไปแต่งกันก่อนครับผมไหนๆจะเปิดแล้วครับผมไปดูอีโมจิกันก่อนนะ แวบตาแดงครับผม อสูรเลือดนะครับผมใน skin โอเมนนะครับเดี๋ยวรีวิวตรงนี้คร่าวๆเร็วๆก่อนครับมีทั้งหมด12 skin นะ skin ที่มีเอฟเฟกต์ก็คืออะไรเบรกสักอย่างนะครับเป็นระดับ legend นะแล้วก็อันนี้เป็น skin ที่มากับ Valor Pass นะผมก็จำชื่อไม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น skin ที่แบบ very good ที่สุดของโอเมนนะนั่นคือแบบประมาณว่าเป็นตีมหุ่นยนต์นะจำชื่อไม่ได้นะแล้วอันนี้เป็น Moonlight นะครับมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะต่อไปเป็น skin ที่มากับ Valor Pass ครับเป็นแบบโจรสลัดโครงกระดูกนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับเป็นยักษ์สาวโอเมนนะ skin ไทยครับแล้วก็ skin หมากรุกขาวดำนะครับผม skin คู่นะตามนี้ขออนุญาตสวมใส่ก่อนครับผมนี่เป็นไงเข้ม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 นะครับผมแล้วขออนุญาตดูเป็นโมเดลด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยจางทุกคน767เอาอะไรมากนะโอเคไปรีวิวกันเลย นี่ White Angst นะครับผม Let's go สวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลย นะครับขออนุญาตดึงปลั๊กนิดนึงก่อน มา โอ้โห นี่ดูโมเดลก่อนนะครับ ก็มีความอ้วนๆใหญ่ๆหน่อยตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับสี ขาวแดงนะครับผม ถ้าเป็นมอเตอร์ธรรมยาก็ยังไม่แรงครับต้องดำแดงเท่านั้นนะครับผม โอ้โหแล้วจังหวะว่าฟาดอันที่3ครับมีจอกระตุก
Chaotic world.
นิดหนึ่งนะจอสั่นจอสั่น
Destruction and reconstruction of
โอเคอันนี้ท่าตีธรรมดานะครับถ้า warp ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ600กว่านะครับเงาเงาเลย โอเคมาท่าหนึ่งครับกระตุกโซ่นะ โหมันกระตุกเป็นแบบเหมือนแบบสะบัดแล้วเอาเลือดเข้ามาที่ตัวนะครับผม แบบหิวเลือดจัดนะ skin นี้นะครับ นี่ส่วน skill ที่2ครับสร้างเกราะแบบเป็นเลือดแบบมาหุ้มตัวเองนะครับผมก็คือจะได้แบบตีแล้วอึดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคให้พี่เทนไปก่อนไปก่อนรอดไหม โอเคประมาณนี้นะ มาแล้วคราวนี้ต้องไปเหนื่อยวิ่งไล่มันอีกครับผม
If you
นี่ไหนดูเวลาติด passive หน่อย
then offer up
โอ้โหเวลาคลั่งครับมีแบบออร่าเลือดอยู่ตรงนั้นนะครับผม มาดูครับ ถ้าจับครับผม นี่ตรงกลางครับ เป็นเหมือนสังเวียนแบบเลือดนิดๆนะครับผม ขออนุญาตนะ โอเค นี่ก็ประมาณนี้ฮะ นี่ก็ ถามว่าสวยไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคน ก็ซื้อได้ไม่ซื้อได้ คือถ้าใครมี Miracle อยู่แล้วอ่ะ ก็ข้ามได้ครับผม ใครที่มีสกินสวยๆที่ตัวเองครอบครองอยู่แล้วก็ข้ามได้นะ แต่ถ้าใครสายสะสมก็เรียนเชิญที่ร้านแค่นั้นเลยนะครับผม ก็มีรีวิวให้ดูทุกสกินอยู่แล้ว อะไรเข้าใหม่ๆก็ กิจกรรมไหนงงๆก็มาที่ร้านมาที่ช่องครับผม รู้ทุกเรื่องครับผม ถ้าชอบก็แชร์ไปให้คนที่เล่น RV ด้วยนะ โอเคครับ หมดครับทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For หาให้วันนี้ครับผม แล้วก็ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คอแห้งครับผม